สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนหลังกันแล้วระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีมังกรกันหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทาง ภาพรวมในการวางแผนชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้กับท่านรับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์ จากการที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มีดวงดาวหลายดวงเลยนะมาเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างดีด้วย ประกอบกับดาวประจำตัวของท่าน ก็คือดาวพระเสาร์นั่นเอง ได้โคจรเดินหน้าเต็มกำลัง และอยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์เองด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร จะมีความเข้มแข็งมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นทำให้ความคิดการตัดสินใจของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะรอบคอบมากยิ่งขึ้น ท่านจะวางแผนการดำเนินชีวิตได้ค่อนข้างดี แถมดาวพระอังคารคือดาวของโชคลาภและความสำเร็จ ก็โคจรอยู่ในภพปุตตะ ส่งกระแสมาถึงดาวประจำตัวของท่าน ทำให้สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านทำเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และจะมีความสำเร็จเข้ามาทีละนิดทีละนิดแล้วนะคะ แม้ว่าดาวพระอังคารจะโคจรได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลัง แต่ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย แม้ว่าดาวจะเดินถอยหลังวิกลคติอยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้เสียหายมากนักนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับความสำเร็จจากการลงมือลงแรงทำจากความขยันจากการต่อสู้ เพราะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลม เป็นดาวของนักสู้ เป็นดาวของนักรบด้วย ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ทำอะไรเลย แล้วจะมีความสำเร็จตามมา ท่านต้องลงมือทำนะคะ เพราะดาวพระอังคารกับดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเป็นคู่นักสู้ด้วย แต่ในขณะเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมังกรบางท่านก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับญาติพี่น้อง หรือคนในครอบครัว มาสร้างความอึดอัดใจให้กับท่านอยู่นะคะ แต่ดูแล้วท่านก็จะรับมือได้ หรือจัดการกับปัญหาต่างๆได้นะ เพราะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยพื้นฐานของตัวท่านเองเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น ค่อนข้างดีค่อนข้างสูงด้วยมีความรับผิดชอบดีแม้ว่าจะแบกรับภาระหลายอย่างท่านก็จะผ่านไปได้ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความพยายามอย่างไม่กลัวความยากลำบากเลยนะคะจนสุดท้ายท่านจะภูมิใจในตัวท่านเองว่าสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านคิดเนี่ยมาจากฝีมือของท่านล้วนๆนะและในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดวงดาวสองดวงคือดาวพระพุธ และดาวพระศุกร์นะคะซึ่งเป็นคู่อสีติธาตุน้ำด้วยนะเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงชะตาท่านอยู่นะทำให้บรรลุเป้าหมายได้ไม่ยากในสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำด้วยนะคะและดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์คู่นี้เนี่ยเป็นคู่เสน่ห์ของการพูดการเจรจาด้วยทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนะต้องพูดจาให้สร้างสรรค์เพราะคำพูดจะนำมาซึ่งโชคลาภคุณดูนะคะดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพลาภะลาภะคือโชคลาภเพราะฉะนั้นเมื่อท่านรู้จังหวะดวงดาวแบบนี้ท่านต้องรีบไขว่คว้าโอกาสจะมีโชคมีลาภจากอะไรจากการพูดการเจรจาแถมผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดีด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาหรือการค้าการขายการเป็นตัวแทนนายหน้าอาชีพบริการช่วงนี้นะถือว่าเป็นช่วงที่กอบโกยในเรื่องของผลงานกอบโกยในเรื่องของการหาเงินด้วยคำพูดของท่านเพราะฉะนั้นต้องท่องไว้เลยนะว่าคำพูดนำมาซึ่งเงินคำพูดนำมาซึ่งเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านทางด้านการเงินนับว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะสภาวะทางด้านการเงินดูจะคล่องตัวกว่าที่ผ่านมาด้วยจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองเพราะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคือดาวพระราหูนั่นเองได้โคจรอยู่ในภพพันธุมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคและแถมได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยคืออัมพุจตุรเกณฑ์ทำให้ท่านจะมีโอกาสหารายได้จากการเดินทางหรืองานนำเข้าส่งออกหรือการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือบางท่านก็มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านคอนโดที่อยู่อาศัยด้วยนะคะหรือได้เงินจากการลงทุนระยะสั้นยิ่งเป็นงานด้านบริการงานทางด้านคำพูดที่อาจารย์พูดเนี่ยยิ่งดีเลยนะเพราะจะมีโอกาสมีช่องทางทำรายได้กับท่านค่อนข้างมากด้วยแม้จะไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่ก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดนะคะเมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็นก้อนใหญ่เองนะทางด้านพ่อค้าแม่ค้านะช่วงนี้นะเหมาะแก่การทำแพ็กเกจใหม่หรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจเดิมๆให้มันเป็นแพ็กเกจที่ดูดีดูใหม่ ดูแบบว่าเป็นแพ็กเกจที่มันล่อตาล่อใจการซื้อหรือจัดโปรโมชั่นลงโฆษณารับรองว่าถ้าท่านมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแพ็กเกจนะให้มันดูดีดูทันสมัยนิดนึงเนี่ยแล้วโฆษณาลงโปรโมทช่วงนี้หรือออกอีเวนต์นะจะทำให้สินค้าของท่านเนี่ยขายได้หรือใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะมีการไลฟ์สด มีการจัดนาทีทองอะไรพวกเนี้ยนะก็ถือว่าดีในวันที่ 17 พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพลาภะโดยการโคจรนี้จะเป็นการโคจรร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโชคจากของเก่าๆหรือได้มรดกตกทอดมาที่มีราคาหรือมีโชคจากต่างถิ่นแดนไกลช่วงนี้หากท่านจะมีโชคจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่ๆนะคะถือว่าดีนะถ้าท่านอยากจะมีโชคมีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยให้ท่านไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายนะเช่นการไปปล่อยสัตว์นะคะช่วยเหลือชีวิตสัตว์ช่วยเหลือชีวิตคนก็ได้หรือทำบุญโลงศพเนี่ยลองทำดูนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาถ้าไม่ใช่โชคลาภก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตที่มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นหรืออยู่ดีๆก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันให้กับท่านด้วยลองทำดูไม่เสียหายนะคะและอาจารย์ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะแม้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะเรื่องรายได้ยังคงดีแต่การที่มีดาวคู่ศัตรูโคจรปะทะกันแบบนี้ระหว่างดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูใหญ่ทางโหราศาสตร์ไทยโคจรปะทะกันแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือบางท่านใช้จ่ายไปกับเรื่องของความสุขความสำราญความบันเทิงเริงใจมากเกินไปหรือเห็นอะไรล่อตาล่อใจก็ซื้ออดใจไม่ไหวก็ซื้อหรือบางท่านเนี่ยนะหมดไปกับเรื่องของการเสี่ยงโชคตรงเนี้ยก็ต้องบริหารการเงินให้ดีอาจารย์ก็ไม่ได้ห้ามนะคะแต่คุณต้องรู้จักแบ่งสรรปันส่วนให้ดีด้วยนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะเมื่อรู้แบบนี้แล้วนะต้องวางแผนการเงินให้ดีเพราะรายได้ที่เข้ามาที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมีเข้ามาจริงแต่อาจจะล่าช้าสำหรับท่านที่ต้องหมุนเงินเนี่ย ควรจะต้องมีเงินสำรองไว้ด้วยนะแต่สำหรับพนักงานประจำมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าจะไม่เสียหายอะไรมากนักนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อได้เงินมาแล้วก็ขอให้ท่านแบ่งส่วนว่าจะเก็บและใช้ก็จะไม่เดือดร้อนที่หลังด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือดาวพระศุกร์ ได้โคจรอยู่ในภพลาภะมีตำแหน่งเป็นประโดยการโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธด้วยทำให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านจะไม่ต้องเหนื่อยมากนักนะคะแถมยังได้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายส่งเสริมดีอีกด้วยนะอาจจะมีงานโปรเจกต์โครงการดีๆเข้ามาเป็นระยะระยะหรือเป็นงานระยะสั้นให้ท่านรับผิดชอบงานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะจะเป็นงานที่เน้นในเรื่องของการบริการการใช้คำพูดการ service หรือเป็นงานที่ทำแทนคนอื่นหรือเป็นงานที่คนอื่นว่าจ้างมาให้เราทำนั่นเองหรือบางท่านเป็นพนักงานประจำหรือทำงานบริษัทเนี่ยอาจจะมีงานที่คนอื่นเนี่ยเขาโยนมาให้เราทำก็ได้แต่ขอให้รับไว้เถอะนะคะถือว่างานเนี้ยมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนกับท่านมากแถมท่านจะได้รับการพิจารณาอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็ถือว่าท่านจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบก็เข้าตาเข้าใจกรรมการด้วยนะคะในวันที่ 27 พฤศจิกายนดาวพระพุธ จะโคจรเข้าภพวินาศแล้วนะตามมาด้วยวันที่ 30 พฤศจิกายนดาวพระเกตจะโคจรเข้าภพลาภะเมื่อดาวพระเกตเข้าภพลาภะแบบนี้นะดาวพระเกตคือดาวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคก็ได้นะท่านลองไปไหว้ไปขอพรดูหรือ อาจจะไปทำบุญนะคะสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยจะทำให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนเพราะดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วด้วยนะคะทำให้ช่วงเนี้ยเมื่อดาวโคจรแบบนี้ดาวพระพุธอยู่ในภพวินาศดาวพระเกตอยู่ในภพลาภะ ทำให้จะมีงานใหญ่เข้ามาเป็นงานสำคัญให้ท่านรับผิดชอบแต่ด้วยความที่มีดาวคู่ศัตรูคือดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์นะคะที่โคจรปะทะกันแบบนี้แต่ก็มีดาวคู่มิตรคือดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ส่งกระแสเสริมกันแบบนี้นะคะแม้ว่างานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีปัญหามาท้าทายหรือมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาให้ท่านก็จริงแต่ก็จะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่านจะมีคนเข้ามาส่งเสริมเกื้อกูลท่านหากติดขัดสิ่งใดลองเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าหาเพื่อนให้ท่านช่วยนิดนึงนะรับรองว่าท่านจะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนงานที่เข้ามาในช่วงนี้นะขอให้รับไว้อย่าปฏิเสธนะคะรับรองว่ามันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในบั้นปลายและ ท่านใดที่พลาดงานนะคะพลาดโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานไปอาจจะได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นไขว่คว้าให้ดีส่วนท่านไหนที่สมัครงานอยู่นะคะอาจจะมีบริษัทที่ท่านเคยสมัครไว้เนี่ยติดต่อมา เรียกท่านไปสัมภาษณ์ด้วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันทางด้านสุขภาพชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ต้องใช้ยวดยานพาหนะในการเดินทางเนี่ยขอให้ใช้ความระมัดระวังให้ดีให้มากที่สุดด้วยนะคะค่อยๆไปนะดูเส้นทางก่อนที่จะเดินทางก็ดีตรวจเช็คสภาพรถก็ดีนะคะทางด้านความรักท่านมีเกณฑ์คนโสดจะพบรักต่างวัยดูแล้วเป็นไปในทางที่ดีแต่ก็ต้องระวังเรื่องรักแทรกรักซ้อนไว้ด้วยมีเกณฑ์รักเก่า return หรือรักเก่ากลับมาหากอยากสานสัมพันธ์กันใหม่ก็เป็นจังหวะที่ดีทีเดียวส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยต่างคนต่างเกื้อกูลกันดีแต่ตัวคุณเองต้องระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดจะหงุดหงิดและพานหาเรื่องเพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีที่สุดเลยนะคะและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีจะอยู่กับเราแบบนี้ไป7ปีข้างหน้าเลยและดาวพระราหูด้วยนะคะที่ยกย้ายราศีที่ผ่านมาจะอยู่กับเราถึงปีหน้าเดือนตุลาคมหากชาวลัคนาราศีมังกรจะเข้าไปรับชมรับฟังเพื่อวางแผนดวงชะตาของท่านระยะยาวแบบนี้ท่านสามารถเข้าไปคลิกรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ในคอมเมนต์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้นะคะส่วนท่านไหนที่อยากจะมาตรวจดวงชะตาวางแผนล่วงหน้าส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยและอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจดีๆของชาวลัคนาราศีมังกรที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปถ้าอาจารย์ผิดพลาดทำประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ